พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง เรารับพรเพื่อเป็นพร สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของคุณผู้ฟังทุกท่านในการร่วมกันศึกษาพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับ ขอให้วิญญาณจิตของท่านเติบโตเข้มแข็งและให้พระคำที่เราศึกษากันทุกๆวันทุกๆครั้งนั้นทำให้ชีวิตของท่านวิญญาณจิตของท่านอย่างรากลึกอยู่ในพระคำของพระเจ้า และขอให้ท่านได้สะสมพระดำรัสของพระองค์ไว้ในชีวิตของท่านไว้ในจิตใจของท่านเขียนจารึกไว้ในแผ่นดวงใจของท่าน เพื่อว่าเมื่อคราวใดที่เผชิญกับปัญหาความยุ่งยากเราสามารถที่จะ เห็นฤทธิเดชของพระคำของพระเจ้าเกิดผลทำให้เรามีพลังที่จะต่อต้าน ยุทธอุบายของมารซาตานแผนการร้าย สิ่งที่กับดักมารซาตานได้วางเอาไว้เพื่อที่จะฉุดเราให้ล้มลงนะครับถ้าเรามีพระคำของพระเจ้าสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดฤทธิ์อำนาจของพระคำก็จะช่วยเป็นเหมือนอาวุธในการต่อสู้กับ แผนการยุทธอุบายต่างๆของซาตานเราก็จะมีชัยชนะนะครับ ซึ่งในพระวจนะธรรมของพระเจ้านะครับไม่ใช่เป็นพระคำเพียงแค่เหมือนกฎหมายเป็นเหมือนพระบัญญัติที่เราอ่านแล้วก็จะต้องนำมาระวังในการดำเนินชีวิตถ้าทำพลาดแล้วจะทำให้เราเหมือนกับว่าถูกพิพากษาหรือได้รับผลจากการไม่ประพฤติปฏิบัติตามพระคำของพระเจ้าอะไรทำนองนั้นนะครับแต่พระคำของพระเจ้าที่เราศึกษาในช่วงนี้ ส่วนหนึ่งก็เป็นพระคำที่เราเห็นเป็นภาพของการถวายนมัสการ ถวายคำสรรเสริญแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า และในถ้อยคำสรรเสริญที่เรามี ถวายแด่พระเจ้านั้นจะประกอบด้วยความเข้าใจและความทรงจำในพระพรที่พระเจ้าได้ทรงกระทำตั้งแต่ปฐมกาลตั้งแต่เริ่มแรก ถ้าเรานับถึงชีวิตของเราก็ตั้งแต่เริ่มแรกที่พระเจ้าทรงก่อร่างถักทอเราขึ้นอยู่ในครรภ์ของมารดา ตั้งแต่เรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างแต่พระเจ้าทรงรู้จักเรา พระองค์ได้ทรงรับรองและก็วางแผนทุกสิ่งสำหรับชีวิตของเราไว้ในวันสุดท้ายเรียบร้อยด้วยซ้ำไปตั้งแต่ที่เราเริ่มต้นถักทออยู่ในครรภ์มารดานั้นตอนจบของชีวิตของเราอยู่ในแผนการของพระเจ้าเรียบร้อยแล้วนี่เป็นภาพที่เราขอบคุณพระเจ้าในสิ่งที่เราได้รับอย่างนี้ซึ่งสำหรับชนชาติอิสราเอลนั้นนะครับการที่เขาถวายสรรเสริญพระเจ้า ภาพความรู้สึกของเขาไม่ได้คิดในส่วนเหมือนกับที่เราเข้าใจเท่านั้นแต่เขาได้คิดถึงการที่พระเจ้าได้ช่วยชีวิตพวกเขาช่วยบรรพบุรุษของพวกเขาช่วยประชาชาติของพวกเขาให้มีความเป็นชาติให้มีเอกลักษณ์และสามารถที่จะได้รับการรื้อฟื้นพระสัญญาที่พระเจ้าได้ประทานให้กับบิดาของพวกเขาคืออับราฮัมตั้งแต่เริ่มต้นที่พระเจ้าทรงเรียกอับราฮัมบิดาของเขามาออกจากเมืองเออร์เพื่อที่จะไปสู่ดินแดนแห่งพระสัญญาซึ่งยังไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนและในที่สุดขั้นตอนต่างๆกระบวนการแห่งการอวยพรของพระเจ้าผ่านมาจากรุ่นสู่รุ่น โดยที่บรรพบุรุษของพวกเขามีความเชื่อปฏิบัติตามพระบัญญัติของพระเจ้าปฏิบัติตามพระบัญชาของพระเจ้าก้าวต่อก้าวบางครั้งที่เขาล้มพลาดลงบางครั้งที่เขาดื้อดึงกบฏไม่ฟังแข็งขืนขัดขืนต่อพระคำของพระเจ้าไม่ปฏิบัติพระเจ้าพระเจ้าก็ปล่อยให้ประชาชาติต่างๆมีโอกาสมาเป็นไม้เรียวมาเป็นสิ่งที่เหมือนกับเคี่ยวเข็นลงโทษพวกเขาตีสอนพวกเขาอาจจะใช้เวลานาน70ปี400ปีนานกว่าที่เขาจะสำนึกก็เป็นไปได้บางช่วงบางตอนก็ผ่านความยากลำบากหลายรุ่น ผู้คนผ่านพ้นไปจนกระทั่งมีการรื้อฟื้นการนมัสการจนกระทั่งมีการรื้อฟื้นสถาปนาประเพณีระเบียบแบบแผนในการปรนนิบัติพระเจ้ากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็หมายถึงว่าเราเห็นการที่พระเจ้าส่งพวกเขากลับมาสร้างกรุงเยรูซาเล็มใหม่สร้างพระวิหารหลังใหม่ขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อให้เขาสำนึกถึงพระพรที่เขาได้รับในอดีตคิดถึงบรรพบุรุษของพวกเขาและพระเจ้านำเขากลับคืนดีกลับมาสู่แผ่นดินของเขา ที่พระเจ้าประทานให้ว่าจะเป็นแผ่นดินแห่งพันธสัญญาเป็นแผ่นดินที่ประกอบด้วยเต็มไปด้วยน้ำนมและน้ำผึ้ง เป็นแผ่นดินที่พระเจ้าอวยพรเขาและที่นั่นเองเขาถวายนมัสการพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าในพระวิหารที่เยรูซาเล็มคุณผู้ฟังครับภาพทั้งหมดเหล่านี้เราเห็นในการนมัสการในพระธรรมสดุดีที่ได้บันทึกเอาไว้เพื่อประชากรของพระองค์เยาวชนคนรุ่นหลังคนรุ่นใหม่ที่เขาจะได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและจะได้ระลึกถึงพระพรที่พระเจ้าประทานให้กับ ชนชาติของพวกเขาและเขาจะต้องส่งต่อการนมัสการการปฏิบัติองค์พระผู้เป็นเจ้ารุ่นต่อรุ่นอย่างเคร่งครัด และเขาทั้งหลายนั้นเป็นประชาชาติที่พระเจ้าสถาปนาเพื่อที่ให้เขาได้รับพระพรและให้เขาเป็นพรไปสู่นานาชาติไปสู่ประชาชาติต่างๆทั่วโลกจนสุดปลายแผ่นดินโลกมาถึงยุคของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงแต่งตั้งอัครสาวกของพระองค์และได้ประทานฤทธิเดชให้กับสาวกเหล่านั้นในการกระทำกิจของพระเจ้าที่เป็นการรับรองคำเทศนาคำสั่งสอนของพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคก็ดีการขับผีก็ดีการที่เขามีชีวิตที่รอดพ้นจากอันตรายสิ่งเลวร้ายต่างๆก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการยืนยันถึงฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่คนอิสราเอลนมัสการปรนนิบัติตั้งแต่บรรพบุรุษมาจนถึงคนรุ่นหลังและมาจนถึงปัจจุบันนี้เราทั้งหลายก็ได้ปฏิบัตินมัสการถวายคำสรรเสริญแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระยาเวห์เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าเราไม่มีประวัติศาสตร์ของเชื้อชาติของเราของบรรพบุรุษของเราที่เกี่ยวข้องกับองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแน่นแฟ้นอย่างลึกซึ้งเหมือนกับคนอิสราเอลในสมัยนั้นก็ตามแต่เราได้เห็นพระพรพระเมตตาคุณของพระเจ้าฝ่ายวิญญาณที่เล็งให้เราเห็นว่าเราทั้งหลายก็เคยเป็นทาส ความเป็นทาสของเรานั้นคือตกเป็นทาสฝ่ายวิญญาณมารซาตานได้นำเรากักขังเราเอาไว้ซึ่งพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตาปลดปล่อยเราจากที่คุมขังให้เป็นไทยดังนั้นแค่นี้จึงเป็นสิ่งที่เพียงพอที่เราจะถวายสรรเสริญพระเจ้านมัสการพระเจ้าที่พระเจ้ามีคุณมีพรมีพระเมตตาต่อชีวิตของเรามิเช่นนั้นแล้ว บั้นปลายปลายทางของเราก็จะสู่ความพินาศเป็นนิรันดร์เหมือนในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่16ได้กล่าวเอาไว้ว่าเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงรักโลกจึงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อว่าทุกๆคนที่เชื่อและไว้วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่จะมีชีวิตนิรันดร์ คุณผู้ฟังครับ พระเยซูคริสต์พระองค์ได้ทรงมานำข่าวดีพระองค์ได้ทรงมาปลดปล่อยเราให้พ้นจากความเป็นทาสและเราได้เข้าส่วนในแผ่นดินของพระเจ้าผ่านความเชื่อและไว้วางใจในพระเจ้าซึ่งอาจารย์เปาโลก็ดีและผู้รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรยุคแรกมาจนถึงปัจจุบันนี้ได้สอนเราให้รู้จักถวายเกียรติแด่พระเจ้าในการดำเนินชีวิตในการใช้คำพูดในการสำแดงความรักในการแบ่งปันและในการเป็นพยานที่เราจะเป็นแสงสว่างที่อยู่บนเชิงเขาและไม่มีอะไรไม่มีถังมาครอบความสว่างนั้นนั่นหมายความว่าเมื่อเรานมัสการพระเจ้าเมื่อเราเป็นคริสเตียนเมื่อเราดำเนินชีวิตของเราทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเหมือนแสงสว่างที่คนอื่นจะมองเห็นพระเจ้าผ่านชีวิตของเราเป็นการนำความรอดของพระเจ้าจากบรรพบุรุษแห่งความเชื่อส่งต่อมาถึงเราไปสู่นานาชาติไปสู่ผู้คนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าที่อยู่รอบๆเรา เราอาจจะสำแดงความรักของพระเจ้าด้วยการแบ่งปันด้วยการนมัสการด้วยการเป็นพยานด้วยการเล่าเรื่องความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าและอธิษฐานเผื่อพวกเขานะครับซึ่งในพระธรรมสดุดีวันนี้ที่เราจะศึกษาร่วมกันนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่ 67 ตามพระคัมภีร์ฉบับมาตรฐานของสมาคมพระคริสตธรรมไทยได้เขียนชื่อเรื่องของพระธรรมบทนี้ว่า เรียกร้องบรรดาประชาชาติให้สรรเสริญพระเจ้า คุณผู้ฟังครับนี่เป็นสิ่งที่พระคำของพระเจ้าได้เรียกร้องให้ประชาชาติทั้งปวงมาสรรเสริญพระเจ้าเราจะเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะนำคนมากมายจากทุกประชาชาติเพื่อให้ทุกหัวเข่าทุกลิ้นทุกปากได้กล่าวถวายนมัสการและสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกับเราทั้งหลายนะครับตามที่พระคำของพระเจ้าได้ตรัสเอาไว้ดังนั้นเราจะทำหน้าที่ของเราในพันธกิจที่พระเจ้ามอบหมายให้ทำนี้อย่างสุดกำลังนะครับ คุณผู้ฟังครับและพระธรรมสดุดีที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้นะครับอยู่ในสดุดีบทที่67ครับผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังตั้งแต่ข้อ1จนถึงข้อที่7นะครับ พระธรรมสดุดีบทที่67ข้อ1ถึงข้อ7มีใจความว่า ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาและทรงอวยพรข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ทอแสงแก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เสลา เพื่อพระมันคาของพระองค์จะเป็นที่รู้จักในแผ่นดินโลกการช่วยกู้ของพระองค์จะเป็นที่ทราบท่ามกลางประชาชาติทั้งสิ้น ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ชนชาติทั้งหลายยกย่องพระองค์ขอให้ชนชาติทั้งสิ้นยกย่องพระองค์ขอให้ชาวประเทศทั้งหลายยินดีและร้องเพลงด้วยความชื่นบาน เพราะพระองค์ทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม และทรงนำชาวประเทศทั้งหลายในโลกเสลา ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ชนชาติทั้งหลายยกย่องพระองค์ขอให้ชนชาติทั้งสิ้นยกย่องพระองค์แผ่นดินโลกได้เกิดผล พระเจ้าคือพระเจ้าของเราจะทรงอวยพรเรา พระเจ้าจะทรงอวยพรเราและที่สุดปลายทั้งสิ้นแห่งแผ่นดินโลกจะยำเกรงพระองค์ คุณผู้ฟังครับเมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกอับราฮัม พระองค์ได้ทรงสัญญาว่าจะอวยพรอับราฮัมและจะให้อับราฮัมเป็นพรแก่บรรดาประชาชาติตามที่บันทึกไว้ในพระธรรมปฐมกาลบทที่12นะครับ ซึ่งในพระธรรมสดุดีบทนี้ในข้อที่1ถือได้ว่าเป็นคำอธิษฐานของประชากรของพระเจ้าและเป็นเนื้อความที่ปุโรหิตจะใช้อวยพรประชากรของพระองค์เหมือนในพระธรรมกันดารวิถีบทที่6นะครับ การที่พระเจ้าอวยพรประชากรของพระองค์ก็เพื่อ คนทั้งโลกจะได้รู้จักพระเจ้าผ่านประชากรของพระองค์ จะได้รู้จักพระมันคา จะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยกู้ พระเจ้าประทานพรให้ทั้งทางด้านการเกษตรกรรม ทรัพย์สินสวัสดิภาพสติปัญญาและศีลธรรม ทั้งนี้ก็เพื่อประชาชาติทั้งหลายเมื่อเขามองเห็นเขาจะได้มีความสนใจปรารถนาจะรู้จักองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์นี้ที่ช่วยเหลือประชากรของพระองค์และเขาต้องการจะรับพระพรของพระเจ้าเหมือนกับประชากรของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าหากว่าเราอ่านในสดุดีบทที่67ในข้อที่3และข้อที่5นั้น อาจจะถือได้ว่าเป็นท่อนร้องรับของบทเพลงที่ย้ำเตือนว่าทุกชนชาติจะยกย่องนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า ส่วน ข้อที่4ในบทนี้ซึ่งอยู่ตรงกลางก็เปรียบเสมือนแกนกลางที่สำคัญที่บอกเราให้รู้ว่าเพราะพระเจ้าทรงเที่ยงธรรม พระองค์จะปกครองพิพากษาและจะทรงนำอย่างยุติธรรม ซึ่งภาพเหล่านี้จะสมบูรณ์ครบถ้วนในวันที่พระเยซูคริสต์เสด็จมาครั้งที่สองตามพระธรรมวิวรณ์ครับ พระธรรมสดุดีบทนี้ได้จบลงในข้อที่ 6 กับข้อที่ 7 ซึ่งมีเนื้อหาคล้ายๆกับข้อที่ 1 และข้อที่ 2 นั่นก็คือขอให้พระเจ้าได้ทรงอวยพระพรให้แผ่นดินเกิดผลดีเพื่อคนทั้งโลกจะได้รู้จักพระเจ้าและยำเกรงพระองค์นะครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นสังคมเกษตรกรรมหรือสังคมที่ประกอบอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราสามารถใช้พระคำของพระเจ้าในตอนนี้เราสามารถที่จะถวายการสรรเสริญพระเจ้าให้พระเจ้าอวยพระพรทั้งผลผลิตในการเกษตรกรรมและผลที่เราจะได้รับจากการงานต่างๆที่เรากระทำในทุกสิ่งเหมือนกันเราสามารถขอพระเจ้าอวยพรในการงานในอาชีพทุกๆด้านของชีวิตเราได้นะครับ คุณผู้ฟังครับถ้าเรามองให้มันแคบลงมาในปัจจุบันนี้นะครับคริสตจักรเป็นกลุ่มของประชากรของพระเจ้า ซึ่งเมื่อพระเจ้าได้ประทานพระพรมาอย่างคริสตจักร คริสตจักรก็จะเป็นพรแก่ผู้อื่นต่อๆไปคริสตจักรของเราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อพี่น้องเผื่อชุมชนและเราจะให้คริสตจักรของเราเป็นคำตอบสำหรับชุมชนในด้านต่างๆและขอพระเจ้าที่จะให้คริสตจักรของพระองค์นั้นมีบทบาทและสามารถที่จะเป็นคำตอบเป็นพรไปยังประชาชาติหรือเพื่อนบ้านของเรานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับขอให้พระพรของพระเจ้าจากพระวจนะธรรมในวันนี้เสริมสร้างชีวิตของเราที่จะถวายนมัสการสรรเสริญพระเจ้าและจะปรนนิบัติพระเจ้าเป็นคำตอบสำหรับชุมชนสำหรับผู้คนที่อยู่รอบตัวเรานะครับคุณผู้ฟังครับและผมจะขอนำรายการในวันนี้อำลาจากคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
โอ้ใครเล่าหนอยอมตายเพื่อเราด้วยรัก ทั่วโลกาได้ประจักษ์ แก่ใจในความรักแน่ ไม่เปลี่ยนแปรผัน ดังคืนวันคอยพันแปร ยังคงดำรงแน่แท้ มาดแม้สิ้นชีพคงยัง เห็นดวงอาทิตย์สาแสงสู่สายธารา พลันระเหยเป็นเมฆางกลับมาเป็นฝนล้นหลัง เปรียบเป็นทานรักแห่งองค์ผู้ทรงพลังฉโลมมิเคยหยุดยั้ง ช่ำชื่นทั่วพื้นแผ่นดิน เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้น ท่วมท้น ล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู เต็มล้นมหาสมุทรกว้างโพ้นท่วมท้นล้นให้ไว้เป็นอาจิน จากพระผู้ไทย อภัยทุกชีวิน ด้วยหลังรินจากพระโลหิตพระองค์ ทานรักแห่งนี้ไม่มีเหือดแห้งสักครั้งเป็นทานรักที่ไหลหลั่งหลั่งจากพระทัยสูงส่ง จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู จะมีใครไหม หลั่งให้ดังทานพระองค์ทานรักนิรันดร์มั่นคง ดำรงในองค์พระเยซู